เอาเอืองมึงจะไปใส่เอือง
เบิ่งหัวหน้าเบิ่งนี่เบิ่งดังน้องพันของงามไปเบิ่งดังอึ้งมันก็จังเงียงนี่คือผีย่างชีนนี่
เอาน้องเฮ็ดไหมมันก็งามตัวบ่
ปะดังอึ้งนะมันบ่งามนะ
เอาก็บอกมึงเฮ็ดแล้วมึงบ่เฮ็ดไอ้ซะนะ
จะจะไหนสั่นหัวหน้าต้องจำเป็นต้องได้ใช้เงินนะ
เออที่ไปเฮ็ดทำไมดอกไปเฮ็ดทำไมดอก
ไปเฮ็ดได้ไหม
บ่จะได้ก็จะหนีไปแหละ
เอาที่หนีไปใส่เอือง บ่ไปบ่ไปบ่ไป
มันน้อยใจมันน้อยใจแล้ว
จะได้ก็สิไปแล้ว
เออกูเฮ็ดให้ไหมดอกกูเฮ็ดให้ไหมดอก
บ่
หน้ามึงมันบ่คือเขาเอื้องหน้าเขามันงาม
ที่มาก็คือเก่า
เบ้าหน้ามึงบ่ได้เด้เบ้าหน้าน้องพัดได้เด้
เออให้น้องพันงามจ้าหัวหน้าให้น้องพันงามจ้า
เอา
เอาเอา
อย่าหนีเอาเอออย่าไปอย่าไปอย่าไป
จะได้ก็จะไปแล้วเอา
เอา
กลับรถ
แค่ไหนมึงก็บ่งามดอกเบ้าหน้าบ่ได้คือน้องพัดเบ้าหน้ามึงบ่ได้
บ่บ่น่าคืออย่างนึงมันเป็นอย่างเรื่องกับคนด้วยกันหมอมันเก่งอยู่แล้วหัวหน้าทั้งหมดรับอย่างนะกลับดิกลับรถ
อย่าไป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 เอออย่าไปอย่าไปอย่าไป คำแรกคำแรกตกรถ
แน่ลูกเดี๋ยวนี้มึงลูกเดี๋ยวนี้มึงลูกกูไป
เอาเอาเอืองอย่าไปเอืองไปเอืองอย่าไปอย่าไป
อ๋อเดี๋ยวก็จะไป
บ่ไป ไป เบ้าหน้ามึงบ่ได้มันเฮ็ดไปกับบ่งามดอก
โอ้ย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 
อุ้ยอุ้ย คำแรก ลุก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 